จะเป็นอย่างไรถ้าเรอัลมาดริดมีกองหลังใหม่ สี่ คนนี้ konate dean huijsen Trent และอัลบาโร การเรราส จะพาเรอัลมาดริดเป็นแชมป์ลาลีกาได้หรือไม่ และชูกี่ถ้วยแชมป์ในฤดูกาลนี้ ถ้วยแรกเป็นถ้วยซุปเปอร์โคปาที่เป็นแชมป์ชนะบาร์ซ่าไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ต่อมาเป็นถ้วยโกปาเดเร่ที่เป็นแชมป์ชนะบาร์ซ่าไป สอง ประตูต่อศูนย์ถ้วยต่อมา ยู ซี แอล ที่เป็นแชมป์ชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และถ้วยสุดท้ายถ้วยลาลีกาที่จบอันดับที่ หนึ่ง ห่างจากที่ สอง อย่างแอตมาดริดไป เก้าสิบหก ต่อ แปดสิบหก จบฤดูกาล konate dean huijsen Trent และการเรราส สามารถพาเรอัลมาดริดได้ถ้วยไปทั้งหมด สี่ ถ้วยแชมป์ในฤดูกาลนี้ konate ลงเล่นไป ห้าสิบหก นัดในทุกรายการและทำประตูไปได้ หนึ่ง ประตู dean huijsen ลงเล่นไป หกสิบห้า นัดในทุกรายการและทำประตูไปได้ หนึ่ง ประตู เทรนต์ลงเล่นไป หกสิบสี่ นัดในทุกรายการและทำประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์ อัลบาโร การเรราส ลงเล่นไป หกสิบห้า นัดในทุกรายการและทำประตูไปได้ หก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ วินิซิอุสติดท็อป หนึ่ง ที่ยิงประตูมากสุดในลาลิกาและวินิซิอุสได้ Player of the Season ไปครอง หากคอมเมนต์ไหนมีคนกดถูกใจมากที่สุดจะมาทำนักเตะคนนั้นในคลิปถัดไป และสุดท้ายอยากให้ทำนักเตะคนไหน กดไลค์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ